สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็มาถึงในส่วนของ 2 ตัวบนคัดจากแต้มนะ2ตัวบนคัดจากแต้มแอดมินก็มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะก็คืองวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นะครับแอดมินก็ จับตัวชนของแต้ม2สูตรนะก็จะได้แต้ม 1 แต้ม 4 แต้ม 5 แต้ม 7 นะครับแล้วก็ชี้แจงมาเป็นคู่ชุด 10 หน่วยแบบไม่ปักหลักนะแล้วก็เราก็คัดจากแต้มก็คือ 8901 และ 1234 นะครับ กองสลากประกาศเลขก็คือ 159 เราหาเฉพาะ 10 หน่วยบนเท่านั้นด้วยแต้มเพราะฉะนั้น 59 เลขนี้ก็เข้ามาตำแหน่งของ 10 หน่วยบนตรงๆก็ถือว่าผ่านสำหรับงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 65 ที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปนะครับแล้วก็ยินดีกับท่านสมาชิกในสูตรนี้นะครับ ทีนี้งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 จะมีแต้ม 2 สูตรชนกันได้เลขแต้มอะไรบ้างแอดมินก็จะใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ จะมาวิเคราะห์กันนะว่าเราจะประสบความสำเร็จเหมือนงวดประจำวันที่ 17 มกราคมหรือไม่นะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะกลับไปที่แผงก่อนนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ไปรับชมครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงสำหรับ 2 ตัวบนคัดจากแต้มนะงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับอันนี้แอดมินก็ใส่คร่าวๆไว้ให้นะว่าจะมีแต้มอะไรบ้าง ก็จะวง ด้วยปากกาแดงแล้วก็ ทาสีปากกาไฮไลท์ไว้นะเพื่อจะรอสำหรับ 2 สูตร ที่เป็นแต้ม 10 หน่วยบน ที่เป็นตัวชนเมื่อเป็นตัวชนเราก็จะมาใส่แต้มเหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็จะมาดูกันนะว่าแต้มจะได้ คู่ชุด 10 หน่วยบนคือเลขอะไรบ้างนะเมื่อพร้อมแล้วเราไปดูแล้วก็คำนวณในสูตรต่างๆพร้อมๆกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแต้มในสูตรที่1นะแล้วก็กองสลากประกาศเลขก็คือเลข 159 นะครับ 159 เพราะนั้น5บวก9ก็เป็นเลข4นะครับ แอดมินใส่ตรงนี้นะแต้ม4นะครับ ของเราก็มีแต้ม4อยู่เห็นไหมครับแต้ม4อยู่นะก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้แอดมินก็เขียนด้วยดินสอไว้นะก็คือเขียนล่วงหน้าไว้ก่อนทายผลว่าแต้มของเราจะมีตัวชนก็คือ1 4 5 7เพราะนั้นเลข4เลขนี้นะก็เข้ามาตำแหน่งของ ชุดของแต้ม10หน่วยบนนะครับ ในงวดก่อนงวดประจำวันที่17เราได้1 4 5 7ก็มีเพียงแค่4แต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็เข้าที่แต้ม4ตรงนี้นะครับพอจะเข้าใจนะจะได้ไม่งงนะครับทีนี้งวดใหม่นะเดี๋ยวแอดมินก็จะลบออกในส่วนของตัวชนตัวนี้นะครับแล้วก็เราก็จะคำนวณในสูตรที่1กันก่อนนะครับตามนี้ สูตรก็มีอยู่ว่า ตำแหน่งที่1เราจะใช้หน่วยรางวัลที่1นะครับก็คือเลข9บวกด้วยนะครับตำแหน่งที่2ก็คือ10ล่าง10ล่างก็คือเลข9เหมือนกันนะครับแล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างนะหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับแล้วก็ท่านสมาชิกก็อย่าลืมบวก4คงที่แบบนี้นะครับ9บวก9เป็น18เอาแต่หน่วยคือเลข8นำเลข8ไปบวก2ก็เป็นเลข10เอาแต่หน่วยคือเลข0นะนำเลข0ไปบวก4ก็เป็นเลข4ตำแหน่งแรกนะครับบวก1คงที่ไป5 6 7 8 9และ0นะครับเราจะได้นะชุดเด่นแต้ม10หน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565 จะเด่นอยู่ที่4 5 6 7 8 9 0นะครับก็ยังไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวเราไปดูแต้ม10หน่วยบนในสูตรที่2กันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแต้ม10หน่วยบนในสูตรที่2นะครับแล้วก็ในงวดที่ผ่านมานั้นเราคำนวณได้5 8 1 4 7 0นะครับ กองสลากประกาศเลขก็คือ159เพราะนั้น5บวก9เป็น14เอาแต่หน่วยคือเลข4ก็จะได้แต้ม4สำหรับงวดที่ผ่านมาของเราก็มีแต้ม4อยู่ตัวนี้ นะครับก็ถือว่าถูกเป็นงวดที่21เลยนะ ถูกติดต่อนะครับเป็นงวดที่21 งวดรวดนะถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับทีนี้งวดใหม่นะงวดใหม่จะมีวิธีการคำนวณอย่างไรแล้วก็ไปคำนวณแล้วก็ติดตามสูตรนี้กันเลยนะครับก็คือเราจะใช้10ล่างนะ10ล่างก็คือเลข9นะครับคูณ2คงที่9 2 18นะแล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่2หน่วยครั้งที่2ก็คือเลข6นะ8บวก6เท่ากับ 4 เอาตัวหน่วยคือเลข 4 ทดไว้แบบนี้บวก3คงที่เป็น7นะครับบวก3คงที่ก็เป็น10เอาตัวหน่วยก็คือเลข0นะบวก3คงที่ก็เป็น3แล้วก็บวก3คงที่ก็เป็น6แล้วก็บวก3คงที่ก็เป็นเลข9นะครับเราจะได้เด่นแต้ม10หน่วยบนในสูตรที่2ก็คือ4 7 0 3 6 9นะ จะเป็นงวดที่22หรือไม่ที่จะถูกติดต่อกันนะ22งวดรวดไหมสำหรับสูตรนี้นะครับเราก็มาวัดกันทีนี้เราก็ครบแล้วทั้ง2สูตรนะเดี๋ยวเราก็จะมาเทียบ ของตัวชนนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของเปรียบเทียบ ในสูตรที่1และก็สูตรที่2นะครับแอดมินก็จะเขียนเหมือนเดิมนะครับส่วนนี้ก็คืองวดประจำวันที่1กพ65นะครับเราก็จะมาเทียบตัวชนกันเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่1มี4 5 6 7 8 9 0สูตรที่2ก็คือมี4 7 0 3 6 9เราก็มาเทียบตัวชนเลข4มีไหมเลข4มีนะครับตัวที่1เลข5มีไหมในนี้ไม่มีผ่านเลข6มีไหมมีนะครับ ต่อมาเลข7มีไหม เลข7มีนะครับ <coughs> ต่อมาเลข8มีไหมเลข8ไม่มีนะครับต่อมาเลข9ก็มีเลข9อยู่นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลข0เลข0ก็มีอยู่เพราะฉะนั้นนะครับแต้ม10หน่วยบนนะ2สูตรชนกันก็จะเด่นแต้มก็คือแต้ม4แต้ม6แต้ม7แต้ม9แต้ม0นะครับเมื่อได้แต้มดังต่อไปนี้แล้วก็เอาแต้มนำไปใส่ในแผงเพื่อวิเคราะห์กันต่อไปรับชมครับ ครับเราก็กลับมาในส่วนของนะ2ตัวบนคัดจากแต้มนะงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะครับแต้ม0ประกอบด้วย 0 0 1 9 2 8 3 7 4 6 และ 55 แต้ม4นะประกอบไปด้วย 0 4 1 3 2 2 5 9 6 8 7 7 แต้ม6ประกอบไปด้วย 0 6 1 5 2 4 3 3 7 9 และ 88 แต้ม7ประกอบไปด้วย 0 7 1 6 2 5 3 4 และ 89 แต้ม9ประกอบไปด้วย 0 9 1 8 2 7 3 6 และ 45 นะครับรวมทั้งหมดนะ ก็28ชุดนะครับ28ชุดนี้ถือว่าเยอะพอสมควรนะทีนี้แอดมินก็วงด้วยปากกาแดง ตามนี้ไว้ให้ก็คือเด่น10หน่วยบนนะเราได้ตัวชน2สูตรก็คือ3 4 5ก็คือชุดนี้นะครับ อันนี้แอดมินก็จะให้ดูนะว่าทำไมเราต้องหา เด่น10หน่วยบนนะเพื่อ จำกัดขอบเขตของตัวเลขให้น้อยลงนั่นเองนะครับ2สูตรนี้เดินยาวนะก็จะเป็น4ตัวแต่ก็4ตัวนี้ก็ถือว่าแม่นยำพอสมควรนะก็จะได้3 4 5 6และก็สูตรนี้กลับมาชนอีกแล้วนะกลับมาชนก็แอดมินก็มีความมั่นใจนะว่าสูตรนี้จะเดินต่อนะไม่3ไม่4ไม่5หรือ6ก็น่าที่จะติด10หน่วยบนในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2515 นี้นะครับทีนี้เมื่อเราได้ตัวชนของ10หน่วยแล้วก็คือ3 4 5 6เราก็มาดูในชุด นะเด่นที่มีติด3มีติด4มีติด5มีติด6ก็คือ ถ้าแต้ม0นะก็จะมี3 7 4 6 5 5ถ้าเป็นแต้ม4ก็จะมี0 4 1 3 5 9 6 8นะถ้าจะเป็นแต้ม6ก็0 6 1 5 2 4 3 3ถ้าเป็นแต้ม7ก็จะมีอยู่ที่1 6 2 5 3 4ถ้าเป็นแต้ม9ก็จะมีอยู่เพียงแค่3 6แล้วก็4 5นะก็จาก28ชุดก็จะเหลืออยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ก็จะเหลืออยู่ที่16ชุด และ16ชุดนี้ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะทีนี้แอดมินก็ได้ลงในส่วนของ10บนไปแล้วนะเราไปดูกันนะว่า10บนมีเลขอะไรบ้างดังต่อไปนี้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น10บนซึ่งแอดมินก็ลงข้อมูลแล้วก็แบ่งปันไป เมื่อวานนะเมื่อวานก็ คัดตัวเด่นได้เลข6นะเลข0เลข1เลข3นะก็จะเด่นอยู่ที่หลัก10บนงวดประจำวันที่1กุมภานะครับทีนี้บทวิเคราะห์นี้นะก็น่าที่จะเป็นจริงนะคิดว่าน่าจะเป็นจริงเพราะว่า เลข6เลข0เลข1และเลข3นะเราก็ไปเทียบตัวชนที่เราวงกลมเอาไว้นะว่ามีเลข6เลข0เลข1เลข3ติดบ้างไหมในชุดแต้ม2ตัวบนที่เราคัดไว้เด่นให้ก็จะประกอบไปด้วย3 7 4 6 0 4 1 3 0 6 1 5 3 3 1 6 3 4และ36นะครับรวมทั้งหมด10ชุดเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลสำหรับ2ตัวบนนะ2ตัวบนงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2515นะครับถือว่าจาก100ชุดเหลือแค่10ชุดเท่านั้นนะครับก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อไปนะครับ ก็ข้อมูลดังกล่าวหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกต่อไปนะครับ แล้วก็ในส่วน คลิปต่อไปนะแอดมินก็จะลงในส่วนของหลักหน่วยแล้ว เราก็จะทราบกันนะว่า เป้าหมายของเราของ2ตัวบนนะและก็3ตัวบน ที่เราฝ่าฟันข้อมูลกันมาหากันมาจะได้เลขอะไรนะแล้วก็ส่วนจะผิดหรือจะถูกก็ขึ้นอยู่กับกองสลากที่จะตักลูกบอลออกมาแล้วเป็นเลขอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นแต่แนวทางนี้ ไม่ใช่การที่เราจะต้องนะยกเมฆลอยเรามีหลักฐานทุกอย่างนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆนั้นนะครับจับต้องได้ถึงแม้มันจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับก็เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็หวังเป็นยิ่งว่านะครับสมาชิกทุกท่านนะครับจะโชคดีเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่สำหรับหลักหน่วยบนนะครับได้เลขอะไรเราก็ไปดูกันแล้วก็โปรดติดตามนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ